สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ารัก เอฟ ซี แม่สุภาพครัวลั่าเพลิน ที่เคารพรักสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องแม่สุภาพครัวลั่าเพลินนะครับเด้อ มื่อนี้คุณนายแม่การสีผ้ามาเลาะเบิ้งบรรยากาศทับบุญนี่แหล้วครับพี่น้องครับ อยู่วัดโนนอ้อมแก้วเด้อพี่น้องเด้อตอนนะครับ อยู่วัดโนนอ้อมแก้วครับ คุณนายแม่มานี่ มากับป๋าอำนาจลูกชายใหญ่ครับพี่น้องครับ มาทำบุญถวายเทียนหลังจากที่ว่างก็ถวายไปแล้วครับ อ่า ชุดหนึ่งมือก้อนกับชุดหนึ่งมื่อนี้เป็นชุดที่สามแล้วครับมันนะครับ นี่ครับ ลูกชายใหญ่ป้าอำนาจ พามาทำบุญสวัสดีครับป้า โอ้บรรยากาศพี่น้องครับนี่มาดูแก้วศาลาตัวนี้ไม่แม่นศาลาไม่นะครับ พี่น้องครับ แต่เฮาเบิงคือไม้ครับ มันจะเป็นปูนแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดประดับประดาด้วยไม้นะ เอาสีมาทาครับ สีนี่ก็ปานไม้อีหลีนะครับพี่น้องโอ้ฝีมือสุดยอดครับเนี่ย ยามเป็นบุญเป็นงานกันนี่นะคนก็เต็มนี่นะครับ เขามายามมื้อฮ้อนก็เย็นครับพี่น้องครับ
เอ้า นี่นะไม่แหก
ในศาลานะครับนี่
เสียน้ำแล้วไม่แหก
มื้อนี้ก็
เสียเงินผู้ใดก็ว่าป้าลงว่าจะเฮ็ดจังได
เจ้าของวัดกันนี่แหละ
เอาได้เงินก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปรวดแล้ว
หลวงพ่อน้อมครับ
เขาเป็นใบติดต่ออีกเด้
หลวงพ่อน้อมคนเก่าคนเดิมครับคนรอคือเก่านะครับเนี่ย
ไปอุบลเขาเจ้าก็ยังนั่นไหมซุ่มมันอยู่ด้านอันนั้นไหม
หลวงพ่อน้อมนี่เพิ่นสิบวชตั้งแต่น้อยไปนะครับเนี่ย
อาเจ้าได้เงินลุงหญิงขอแน่พอมันก็ได้ให้คนละสี่สิบบาทคนละสี่สิบบาท
พรรษาแก่ครับ
อันซุ่มอยู่อันกรมป่าไม้อหยังไหมซุ่มลัดด้านลัดอหยังไหม
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผ
เราถือเรียกว่า
ม
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับนะครับนี่
หนึ่งสอง
มื้อนี้มา เอาเทียนมาถวายหลวงพ่อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม ครับ
มื้อคืนนี้ก็อยู่ดึกดื่นนอนหัวตะลุกกินข้าวแล้วก็ออกมานี่ล่ะ
ไปเสไปแล่นไม้ครับอยู่เถิกไปเฮ็ดหยัง
ไปเล่นไม้เมื่อคืนนี่ <laughs>
<laughs> ก็ได้แม่ไปแล่นไม้ครับอยู่เด้อ
ไปเล่นไม้เล่นไหล
<laughs>
ฮอดหกทุ่ม
อ่า
หกทุ่มตีหนึ่งมานอนตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆหั่นล่ะ
อืม
จะไปไหน
เอาก็ไปเล่นไม้เพชรลำเพิ่นนั่นนี่
แฟนใหม่เลย
ไปให้กำลังใจลูกชายละร่องลูกชายร่องเปิดกลุ่ม
<laughs> ว่าไปซั่นล่ะ
อันมาขึ้นน่ะ
ปิด
<laughs> ก็ว่าไปซั่นล่ะ
ก็เลยว่าอันนี้ว่า
อืม
อัน ตัวตัวตัวบ่ได้ดอกบอกตัวมาบอกย่ำใส่มันบอกกับหลวงพ่อฝนว่าตก
อืม
เมื่อนั้นอันตัวมาตัวยังไม่เลี้ยงกูฝนจะมาตกห้ามอยู่บอกให้เดี๋ยวฝนตกลงไปน้ำหลวงพ่อแล้ว
อืม
กูว่าท่วงนี่คือว่าทำไมหนังเขามาเนาะ
อืม
แต่บอกตัวมากกูไปจอบเบิ้งอยู่นี่กูเบิ้งว่าปากมัน
เออ เออ
ก็นั่นอยู่เลยมาถ้ากูก็บักหัดมากเลยถูกไหมหนังกับว่าคือแล้วเนาะ
วัดพอ
นี่เมื่อคืนนี่ล่ะฝนบ่ตกคือมันฝนงาดซื่อๆดู
อืม ถามเหตุถามเหตุผลป้าอำนาจดูเป็นหยังคือบ่โตมือ <laughs> มื้อนี้ก็สิมีธูปอ่าน้อยไอ้และธูปแล้วก็เทียนน้อยแล้วก็เทียนใหญ่ครับพี่น้องครับ
ขาหน้าฝน
แล้วก็มีโสม อ่าป้าอำนาจครับ
อันนี้ขาหน้าฝน
ป้าน้ำฝนพร้อมครับพี่น้องครับ
ผ้าน้ำผ้าน้ำ
ตามประเพณีครับ ถึงเทศกาลทำบุญก็ตามประเพณีครับก็ทำบุญ นะครับ การทำบุญนี่คือ
ไป มื้อนั้นก็ไปบ้านไผ่ ไปบ้านไผ่หมู่บ้านนี่ก็มาวัดใต้มื้อนี้มื้อนี้ก็สิมาวัดโนนอมแก้ว
ครับ ครับผม
ว่ามันก็ไปเห็นวัดป่าซั่นเด้
นี่ล่ะ ฮะ
มื้อนึงว่าจะพาไปวัดป่าแต่ตัวนี่คือไป
วัดป่าก็ไปถวายน้ำเพิ่นนั่นท่าสีนั่นเด้
เออ
อืม
ดีแล้ว
เออถวายน้ำเพิ่นกับอำนาจป้าอำนาจนั่นล่ะ
อืม อืม ปาอำนาจคนหล่อคนเดิมครับ
เห็นเขาเห็นเขามื้อนี้
ว่าได้ไปหาหลวงปู่จักเที่ยเนาะไปไป
เห็นเขามื้อนี้ไปอันน่ะเอาตู้ไปหยังอันอันนี้เรียกว่าไปอันอันไปเยี่ยมพระนั่นด้าห้องนั่นเนาะ
เห็นเพิ่นทาสีโบสถ์
พระเจ้าอัน เรียนหมออันอาจารย์นั่นอาจารย์แต้ม
อืม
ก็เลยไปซอยเพิ่นนั่นล่ะ
เจ้าคณะอำเภอ
เอาไปออกน้ำเพิ่น
มือไปนั่นบ้านโพน
ครับ
ก็ได้เป็นชื่อเป็นเสียงจักหน่อย
อืม แต่เคยไปเทศไปหยังอยู่วัดเล่าวนะ
วัดป่านี่พระอาจารย์อิหยังครับอยู่ครับ
อันหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
ยาทองคูณ
หยังก่อน หลวงพ่อท่องคูท่องพูน
คูณ
หลวงพูนบ่
เห็นปะ
ธรรมยุทธ์บ่ครับ
บ่ธรรมดาอันนี้แหละหาได้กายนี่แหละไม่ธรรมดาดอกบ้านเฮา
โอ้ อ๋อคือห้องวัดป่าซั่นน่ะ
เอากับวัดป่าซื่อๆนี่แหล้ว
โอ
แต่ที่หลวงพ่อใหญ่เราไปอยู่หันเนาะ
้ ครับผม เอ้าบ่
เออ
บ่ได้กล่าวคำถวายก่อนบ่หรือจั่งใด
บ่แต่ว่าหยังอยู่กับใจเฮาดอกยังคอยยาน้ำ
ถวายแล้วบ่ เอา
เอาสบายเลยแล้วก็จังอยาก
ให้บรรยากาศให้ปู่ย่าตายายให้ยาย
อืมเอาคนได้แม่ก็ถวายไหมคนได้แม่เอาไป
เอาไป
จวด
แต่ว่าหันเขาจะออกมา
เอาอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้มาก็อนุโมทนาสาธุเอาครับนี่คือคนได้แม่บุญนี้บ่มีไผปันแจกนะครับผู้ใดอยากได้ก็เฮ็ดเอา
อ่า
ครับผม
เอ้ยดีใจนะ
แต่ละซ่องเล่า
จะผู้ใด
นี่ดิ
เออเอาถวาย
จะผู้ใดก็นั่นไปผู้ใดก็ถามตาหลวงพ่อคือคัก
อืม
เอาบ่ได้ขอเจ้าเสียได้ล่ะเขาเจ้าก็มาให้นู่นนั่นกับบรรยากาศกับลุงโตกับหยังไปมื้อนั้นแต่มาล่ำมือมือว่านนี่
ครับ
อาผู้หนึ่งพออ่านพ่อแม่ตายแล้วกันผมเลยฝันเห็นพ่อเห็นแม่มาถวายอัน
เอาล่ะเปิดน้ำสิได้อยาก
มาอยู่น้ำมันสาวน้อยปะนะมาอยู่ตลอดไปอยู่โดนแล้ววันนี้ว่ามาเซาหันไหมเขาเงี้ยผู้ใดเฮ็ดแล้วหรอกอยู่ทางวัดป่านะ
ผู้ใดครับ
ร่วมมาล่ำมาจากโคราชไหม
เด็กหน่อย ผู้ใดเนี่ยมันหลาย
อืม
โอ้
คน
จักมันหลายคนครับซุมื้อแฮ่งมีวงหนึ่งวงสองพร้อมครับบัดนี้ครับ
มันหลายโพดบริวาร
เออ
อืม
ว่ามาตัวมาอยู่ตะโดนว่าจะจะรับปีแล้วเด้หลวงพ่อมาอยู่โดนแล้วมาคือไหมตัวโคราชแม่ผมว่าก็สิเสียมาคือไหมพอเลยฝันเห็นแม่เลยมามาคือไหม
อืมผู้ใดครับ
มาทำบุญนำเจ้า
เออ
ผู้หญิงบ่
ผู้ชาย
การใช่บ่ผู้ไทย
อืม กรรชัยบ่แม่นคนโคราชกรรชัย
มาจากโคราช
อ๋อมาจากโคราชโคราช
มามาอยู่อัน
ผู้ใดบุ
สาวน้อยแล้วหลวงพ่อมาคือไหม
โอ้โหจักชื่อเขาดอกมันหลายคน
มันหลายคนมาใหม่เด็กน้อยใหม่ก็หลาย
จังว่า แต่มันก็เห็นแต่บอกนั้นแล้วก็เลยว่าอัน
ไปหาเซา
พอบ่ก็เลยวางเห็นไม่ได้เอาถุงไปเห็นบ่เห็นมันเอาถุงไปให้น่ะอันก็เลยว่ามันคือเข้าใจกันดีแต่มันก็เลยว่าหลวงพ่อกับคุณพระเดม่วนมาส่งพระที่นี่ก็เลยว่ากูกูบ่ได้อยู่เด้อกูสิไปอันขึ้นเฮียนนุ่งโจ
ผู้ใดมาหับหลวงพ่อมึง
ฮะ
ผู้ใดมาหับ
ช่าง
ก็อันนั้นดีก็สองคนนั่นดี
เกี้ยง
อันนั้น
กุ้งกับชั่น
กับประกันยังก็ว่ามันคือกันกับบักสร้างไหมโอ้เจ้าลูกเจ้าหลานมาได้กูบ่ได้บางชื่อบ่ได้กูชื่อมึงได้อยู่บอกว่ามันเป็นน่ะนะจังว่านั่น
เกี้ยง
อันนั้นบักเกี้ยง
เออ
อันนั้นบักชั่น
บักแจ้งลูกบักจ้อย
อืม
อันนี้เลี้ยง
ลูกเลี้ยง
จังว่ามื้อนั้นนั่น
หลานแม่ใหญ่อั่น
แม่ยล่า
ล่า
งานปีใหม่นั่นก็บ่ได้อันผู้ยังก็ปีมาตนาอันงานวันเกิดนั่งแบบนั่นแต้มมันก็มาว่าคนไปเผาคนอยู่บ้านนี่เขาเจ้าก็ดึงกันก็กูก็จะว่ามุ่นลงขนมมันเนี่ยบ้านมือฝนตกนั่น อีแต้มไหมอีนี่ไหมอีหยังก็อี
พี่ดาว
เออ มันก็มาหัน
เจ้าไปอยู่บ่
ฮะบัว
ผู้ใดมาม่วน
เกิดมันเลยล่ะ
เจ้าเจ้าแพงบ่ได้ไป
ก็ไปเผาคนอยู่ปุ่นก็เลยว่ามีพระอยู่นี่ก็มีเอาจากองค์บัดนี้ก็เลยว่าบัดนี้ก็เลยบอกคุณจ้อยไป
อันนี้จะเป็นหลวงพ่อน้อมครับเจ้าอาวาสวัดโนนอ้อมแก้วครับพี่น้อง
บัดนี้ก็บ่ได้เอิ้นพระเจี๊ยบก็เลยเอาพระที่นี่ไปบัดนี้ก็เลยอันม่วนก็จำว่าเอาอันนั้นตัวไปก็เลยว่า
วัดจินโจ ตามหน้าสุภาพเอาผ้าป่ามาถวายนะ
มันก็ว่าบ่เอาที่องค์นี้แหละมัน
สี่แสนกว่าครับพี่น้อง สิเฮ็ดห้องน้ำ
พระเจ้าอยากเห็นนี่เอาก็ว่าพระเจี๊ยบอยู่นี่ก็เลยก็เลยว่าไป
เดี๋ยวสิพา จากกินแล้วสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นสิสร้างห้องน้ำหม้องใดครับเนี่ย
พระเจี๊ยบก็อยู่นี่อยู่ก็เลยวางสิพระเจี๊ยบมาขออยู่มาอยู่นำนี่ก็เลยวางสิ
เออ
ว่าดีเลย
ที่ใหญ่ที่
งานมันเอาเจ้าก่อนนั่นโอ้ยบ่เคยนั่นบ่ได้เคยได้ขอน้ำลูกน้ำหลานดอกฟัง บ่ได้คือยังคักตอนน้องพ่ออุ้งเองก็ได้หลายทั้งกันทั้งสี่โอ้ยได้หลายของเงินเขาเจ้า เขาเจ้าสิเฮ็ด
ได้หลายก็บ่ได้นำเขา
เออ ก็เลยวางกันเลยนั่นไปก็อยู่หันแม่ปาดมาดังหัวบนไปเดี๋ยวผมเบิ่งหมดแม่ก็เลยว่าเห็นหลวงพ่อแล้วว่าหลวงพ่อหนูตัวนี้
โอ้เรามักโต๊ะไม้ครับพี่น้องครับชุดละสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
วันนี้ก็นั่งนี่นี่หลวงพ่อแต่เงินอุ้งอิงบักหลายมาหันกันของน้ำแล้วเลยมาเที่ยวอยู่กันนะโอ้
สุดยอดครับ
ขอจังหวะนะกันหลวงพ่อขอของดีแล้วแม่นะ
พี่
มูหลักษาของป้าแม่นั่นแหละไปเรื่อยๆไปเรียนน้ำตกยังแม่ผมแม่อยู่อุบลเด้อคุณแม่
นี่ครับ
เจ้าไปยังมื้อ
ไปนอกคืนหนึ่ง
อืม
ไม่ต้องกลับมา
ใช่ก็ดีแล้ว
อันนี้จะเป็นวัดนามหานิกายครับพี่น้องครับ
ยังว่าแต่มันว่าถึงน้ำมันก็ใช่อยู่
สันเข่าสองเวลา
ฮะ
มันบ่ถือน้ำ
มันว่าถึงน้ำแต่บางหันมันก็ถึงน้ำอยู่
เพิ่นเทออกแล้วเพิ่นเขียน
ที่ มันบ่แม่นเป็นแผ่นติ
บ่หรือ
แต่เป็นแผ่นแต่ว่ามันอันมันเป็นฟานปูนนั่นว่าแม่นเพดานว่าแม่นบักหนักๆแม่มันยิบต่ำมูแต่ว่ามันนี่มันซับเย็นได้ดีนะ
เป็นฝ้าใช่ไหมเขาเขียนเอา
มันเป็นคือจั่งอั่นแผ่นไม้อัด
มันหนา
ก็แผ่น
เอาโอ
เออ
ยิปซัมที่เจ้าเฮ็ดอยู่เรือนอยู่ครัว
เคครับนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
เขาเจ้าเขียนเอาเขียนลาย ลงลายใหม่
อ่าแม่สุภาพครัวลำเพลิน
ก็เลยว่า
บัดนี้ก็แล้วแล้วตัวนี้แล้วเบิดแล้วตัวแม่นบ่
นะพี่น้องเด้อครับ
เออ
กับบรรยากาศทำบุญครับ
พูดไปเลย
ก็เลยว่าก็เลยว่าแต่กี้ก็เรียนให้กับพ่อใหญ่การนั่นแหละมาถ่วงนู่นนี่ก็เลยว่าจังซี่ก็มันโจแล้วมันนาดแล้วมาเฮ็ดอยู่นี่มันเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็
ตอนนี้ก็เลือแต่รับพรครับตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นคุย ปราศัยสวรรค์ เมื่อศิลพร อนุโมทนาสาธุบุญนำกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งรอบวัดหมองสาวของน้ำสิสาวของไหนพี่น้องเด้อ
ต่อกันไปเลยยกก็เฮ็ดคนตัว ม่วนสร้างก็บอกกันง่ายๆแล้วมาเอาคาราคาตีเป็นนั่นน้ำปูเด้อเออหลวงปู่ซื้อสีทั้งนั้นนี่
เอา จวดๆครับพี่น้อง
ก็เฮ็ดให้บัดนี้